สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้าหลังจากที่ว่าตำปูเตรียมวัตถุดิบกันเรียบร้อยนะจ๊ะนี่แมรี่ก็เตรียมตัวแกงเลยเด้อจ้านี่
อันนี้เมลี่พัดพริกโกนด้วยจ้ะตัดข้าวมันจ้ะทำหนึ่งมันจะข้าวหรือตรงพัดพริกแกงนั่นแหละจ้ะพัดโกน
แมรี่เลยพัดพริกแกงไปแล้วนะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็มาใส่เลยเพราะว่าตั้งหม้อเดือดแล้วนะจ๊ะนี่เคี่ยวแล้วนะจ๊ะนี่
ตั้งหม้อนั่นเคี่ยวไว้เลยจ้ะ อ้าวคนดีมายืนได้ไงล่ะคะ
เอ
สวัสดี้ค่ะน้องแก้มค่ะ
ย เออ อันนี้คือน้ำเนื้อปูกับมันปูที่ว่าพี่โยกับแม่ แคดเอาไว้ด้วยจ้ะนี่
ตามกันนั่นแหละเด้ออยากก็แค่นั้นเลยจ้ะ แล้วเมลี่ก็จะใส่น้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาลงไป ไม่ต้องกลัวเค็มเด้อจ้ะน้ำปลานี่ไม่ค่อยเค็มหรอกจ้ะ บางที FC ก็กลัวเมลี่แบบ จะกินเค็มนะจ๊ะบอกเมลี่เมลี่ก็ ดีใจเลยจ้ะที่บอกนี่กระพุ้งนัวเด้อจ้ะเด้อ
น้ำปลายี่ห้อนี้บ้านพี่โยไม่เค็ม
ไม่ค่อยเค็มหรอกจ้ะ ทีนี้ก็อันนี้ก็ข้าวเบือเด้อจ้ะเด้อ
ข้าวเบื่อหรือข้าวคั่วนั่นแหละจ้ะนี่
ข้าวครัวจ้ะแต่แถวนี้เรียกข้าวเบือนะจ้ะ
ข้าวเบื่อนะจ๊ะ
เดี๋ยวมาติ เนี่ยมาคอยแต่พอจะนั่นแล้วมันจะกระดิ่นเนี่ยจ้ะนี่นะ พอข้าวเบือเริ่มนัวๆแล้วก็จะกระดิ่นใส่ปูปะปูปะ เมลี่กับเจียวต้นนี่แหละ หอมข้าวเบือเด้อจ้ะนี่นะหอมอุ้ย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 เลยนี่ ใครอยากดูเมลี่ทำไอ้ลาบปูก่อนนี่ ได้ดูไหมเนาะ <laughs>
เมลี่ก็ ลงทุนซื้อปูเลยนะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าก็ผลสุดท้ายก็มาเก็บเงินกับลูกเด้อจ้ะ <laughs> ซื้อเสร็จแล้วแบบแม่ซื้อปูไว้เด้อ 100ว่ะโอ้
โอ้ ยนั่น ไม่ได้ดิเนาะแม่ไม่ได้ทำงานเราต้องคิดค่าทุกอย่างเลยเด้อจ้ะ นี่ก็เดือดได้ทีแล้วเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวก็จะ อันนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายตัวนี้เลยจ้ะต้นหอมก็ผักชีใส่ลงไปเลย
ว่าเคี่ยวไว้ได้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วพอใส่ข้าวคั่วก็
เคี่ยวไว้ได้แล้วจ้ะมันแห้งไวจ้ะ ใส่ข้าวคั่วอุ้ยหอมสบายลูก หอมมากเลย เด้อจ้ะกินลาบปูกับแมลี่เด้อจ้ะดูดูอุ้ยเป็นตาเสร็จเลยจ้ะ ตาเสร็จตานัว
จ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้มีเมนูอะไรเนาะนี่
น้องแก้มแนะนำเอาเลยลูก
มีลูกชิ้นทอดค่ะ
เอ
เออเอา
อ
ดัง
ดังๆเลยลูกจะได้รู้
อันนี้กากหมูค่ะ
จ้า
ๆลาบปู
ลาบปูค่ะผักสดค่ะ
เออ
น้ำพริกค่ะ
จ้าได้ยินไหมเนาะนี่วันนี้ก็จะมีนี่เด้อจ้าเป็นไอ้ฮอทดอกทอดนะจ้าแล้วก็ลาบปูนะจ้า
สีสวยซะด้วยจ้ะเมลี่ทอดนี่นะดู
<laughs> แล้วก็น้ำพริกปลาป่นพี่โยนะจ๊ะนี่ แล้วก็ผักสดนะจ๊ะกินกับลาบปูก็กินน้ำพริกป่นนะจ๊ะมาจ้ามากินข้าวด้วยกันนะจ้า
เออ มาบางก็ได้
กินก็ได้กินก็ได้
เออนี่โอ้เก่งเก่งกินเป็นด้วยนี่
จะได้มาต้องยืด
สวัสดีจ้า
จะได้ยืดแค่เอาแค่ครั้งเดียว โอ้ยจะกินไวๆ
ไม่เผ็ดดอกลูกนี่วันนี้ถ้าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไรดอกลูกลองก่อน
สรุปโปรแกรมที่ว่าพี่โยว่าจะไปอุดรยังไม่ได้ไปเลยเด้อจ้าพอดี เพื่อนจะไปด้วยสองคนแบบว่า อีกคนนึงก็พ่อเข้าโรงพยาบาลนะจ๊ะอีกคนนึงก็ยายเสียนะจ๊ะก็เลยไม่ได้ไปนะจ๊ะ พี่โยก็เลยอยู่แบบอ้าว โอ้ส่วนกลางไร
จะได้ไม่ต้องมัวจะนั่นกัน
อาจ้ามาเด้อจ้ะลาบปูอร่อยอร่อยของแมรี่แต่จริงก็ผักสดนะจ๊ะ ผักก็กรอบดีด้วยจ้ะ น้องแก้มได้อะไรกินลูกนะ
พักก็ค่ะ
อืม
พักค่ะ
โอ้
น้องเต็มก็กินผักเก่งลูกเด้น่ะ
จะฟ้องพักก่อนนะแน่นพักกรอบแม่พักกรอบแม่
อืม
อันนี้หนูเพิ่งกินครั้งแรกมาคืนนี้มาคืนยาน
อืม
เอาเพิ่งกินครั้งแรก
อืม ฮักกินผักเลยลูกดี
หนูชอบกินผักต้ม มาเคยกินผักสด
อืม ตักซุปก็ได้ลูก
อืม ลาบปูรอบนี้ก็ไม่เผ็ดเด้น้องแก้ม
เป็ดดอกลูกเป็ดอ่ะ
อืม
หนูก็ใส่ใบยะนาง
ไม่ใจใส่ต้นหอม
ใบอะไร ไม่มีลูกไม่มี ต้นหอมก็พักที่ลูกใส่อ่ะ ไม่มีโอมดอก
ชัวใส่อะไรนะ
ว่าแต่พักขะแยง
ไม่ใช่ไม่กินเหม็น
รอบนี้ไม่มีหรอก
ใช่ลูกอีสานนี่
แมน
บ่แม่น แทนที่แบบไม่ใช่ค่ะบ่แม่น โอ้ยมันน่าเชื่อไหมนี่ น้องแก้มเอ้ย
บ่แม่น
แม่ถามน้องแก้มว่าเป็นลูกอีสานไหมวะน้องแก้มตอบว่าบ่แม่นมาเด้อจ้ะ ไม่ดีเลยหัวเราะอย่าเลยจ้ะ
แทนที่บอกหนูไม่ใช่คนอีสานค่ะ ดันบ่แม่น ออกโคตรโลดเลย น้องแก้มมามาล่างใครแต่มันใหญ่เขาหลอกเลย
ข้างแรกหนูสลบหลดน้ำ เขาบอกว่าแมน
อร่อยไหมลูกนี่ กินอ่ะ
อร่อยค่ะ
สียายชอบสีแกไปหน่อย
แต่หนูยังไม่ได้กินจิ้มแจ่วเลย
นี่
ไหนกินเจียว
เดี๋ยวยายลองฝีมือใหญ่จังนิดเดียว
ลองด้วยอร่อย
ไม่เผ็ดลูกลองเถอะลูก ไม่เผ็ดหรอกอัน
ลองชิมนิด เดียวก่อน
กินก็อ่อนกับเกลือหน่อย ไอ้ไม่รู้เขากินกินแม่มันนะ เรากินหน่อยไม่เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวเลย
แต่ว่าเขากินเปรี้ยวเนี่ยมีนิด
จริงๆมันเป็นรสชาติอันนี้แหละ
ๆนี่
อันนี้ดีลักกี้ อันหลังกรอบมันจะออก หวาน ออกหวาน
กากหมูนั่นก็ทำน้ำพริกไอ้หวานก็จะอร่อยวันนี้ก็ว่าจะไม่ได้ ว่าจะไปหนุ่นแม่เลยไม่เจ็บแต่เดาจืดมาไง เพราะอาจารย์น่ะมีแต่เดาจืดให้เจ็บอยู่ ท่านน่ะก็จะเจ็บมาดิ น้ำพริกอันนี้นะกากหมูนี่ทำน้ำพริกหวานจะนั่นดีนั่นกรอบ
เผ็ด
เฮ้ยมาใช้แล้วมาใช้แล้วยา
เผ็ด
อืมก็กินแล้วกินฮะ กากหมู
ชอบกินลูกชิ้นเอ๊ะ
กินเพื่อนหนูเลย
อืม
จะได้หายเผ็ดโอ้ไม่เผ็ดตรงนี้นะลูกยายตักว่ะ
ยาย ยาย รู้อะไรสิคะ
นั่นแหละดีลูกทุกสิ่งนั่นแหละทุกแท้จริงเลยแหละ
เอาแบบไม่ไหม้หรือไม่เอาแบบไม่ไหม้
ไม่ใช่ทุกเล่นๆ
บอกว่าบอกเอาแบบไม่ไหม้
ออกแบบไม่ไหม้นี่
ไม่ใช่อย่างนี้แบบมันไม่ไหม้นะ
อื ม
บอกยายแบบไม่ไหม้แล้วยายก็เอากันนั่นนี่
ยุงเยอะเลย
ฝนตก
มันเหมือนเอาฝนจะตกกันเลย
วันนี้ตอนเช้าฝนตกแล้ว
อืม
หนูว่าแม่จะตัดอ้อยได้ไหมลูก
อืม
แม่ชอบยายนี่มันเย็น
แดดร้อนจะตาย
เมื่อ
ร้อนตอนสายๆนี่ลงมันดู
ตอนเลิกเรียนหนูยังหนาวอยู่ หนูไม่สบาย
แม่บัดนี้ห่วงเตาไฟกับห่วง
ยังไม่ได้ล้างห้องน้ำไม่ได้ล้างห้องน้ำเลย
ไปวัดแล้วไปช่วยเขาทำความสะอาดวัด
เขามีอะไร
จะดีมาก็จะเสร็จมหาชาติเด้อลูก
อ๋อ มาอะไร
ที่24หรือไง
เดี๋ยวนะ
นั่นนะ
ไม่ทำไวไป
ไม่ได้เตรียมสถานที่ไว้จ้ะ
อืม
เดือน3เดี๋ยวดิลูก มันต้องปักเอาไว้ก่อนแล้วก็เวลาก็ติดเจ็บอันไหนมันลุกๆจริงๆอ่ะ2 วันจะถึงวันก็ต้องไปอีก ไปเก็บอันไหนที่มันหลักเทหลักข้าเอา
อะไรเป็นไร
มือ
เมื่อวานนี่พี่โยกับยูเวนอีกแล้วจ้ะเลยเหมือนไม่ได้ <laughs> ตายทำอะไรให้ FC ดูเลยนะจ๊ะนี่
อืม มา
เอาอิ่มนี่ลูก
ไม่บอกหนูอ่ะ
มาอิ่มมาแต่อัน
กินอะไรมาคะ
ขนมน่ะ
ยอมรับมาซะดีๆกินอะไรมาแล้ว
ไปกินขนมช็อกโกแลต
นั่น
สองอัน
นะด้วย
สองไม้
อืม
สองไม้
อะไรสงใหม่
มันเป็นไม้
อะไร
ช็อกโกแลตลูกเอเลี่ยนแล้วก็ ลูกคน
ได้อิ่มไปใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องนิ้งก็เลิกงานไวแต่จะเลยมาได้มานั่งกินข้าวด้วยกันนะจ๊ะนี่
เมื่อวานนี่ก็ไหว เมื่อวานก็เวลานี้แต่น้องแมว
อะไรเหมือนกัน
ไหว เวลาเดียวกันหมดเลย อืม น้องแจมแล้วเลิกไหวไหม
เรื่องอะไร นักเรียน
อืม
พ่อไปหลับใช่ไหม
บ่าย 3เหมือนเดิม
ไปหลับ
พ่อค่ะ 4 นาที พอเหลือ3ค่ะ
พ่อสตาร์ทรถได้ไหม
ได้เพราะว่าพ่อใช่มาก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอารถไปไหม
ตัดอ้อยเรือหลายไหมล่ะ
อืม เดี๋ยวเราไปเรียกก่อน
เดี๋ยววันที่จะไปตัดจะได้ตัดใหม่
นี่ได้ตัดดึก โรงงานตัดเป็นอย่าง
วันนี้สองแม่ลูกทำไมกินอิ่มเร็วเนาะ
มีแผนไปกินกับบ้านดาโตวะเนี่ยใช่ไหม
หนูจุกแล้ว อันนี้หนูพูดจริงนะคะหนูจุกแล้ว
หนูจุกแล้วเหรอ ยายก็พอยายก็เชิงอึ้งลึงแหละ
วันนี้อึ้งลึง
ลาบปูนะแม่ยังกินน่ะ หนูลาบปู เอาหนามาเลย
อ้าว ไม่มีใครกินอันดำปื้อลือกันเลย บาโชคค่ะอันสุดท้ายแล้วค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
อันสุดท้ายแฟนโลบอกอะ
ถ้าหนูกินนี่หนูก็กินกับเขา แต่กินเปล่าๆได้
ของ
อร่อยลาบปูจะไม่เล่าดูมดถวยโคโลเลย ไปตักมาอีกตัวลูก
พอแล้ว
โอ้เก่งกับมดแก้วค่ะ
เก่งเก่งเก่งโอ้ยดูกินผักเนอะ
<laughs> ก็เป็นบรรยากาศเลย
เมื่อคืนนี่แม่ยังกินกากหมูเปล่าๆแม่น้ำมันสงสัยจะนั้น
จะตายหน่อย
กระต่ายหน่อยกินกับแก๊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 บ ว่าจะไปดูหมูหน่อยน้องแก้มก็ไม่เคยได้ไปดูสักทีเลย
ไม่ตัวเลย
หมูเขะว่างกันน่ะ
หมูป่าแค่ เลยอย่างหมูป่า
ทำไมหนูไม่เลี้ยงในบ้านเลย
ก็มันแก่เนาะ
กินเต็มอิ่มไหมน่ะลูก
เต็มอิ่ม
ขุนสองเวลาหลัง
ร้อนเนี่ยห้องอะไรเลย กินเยอะหมด
ถ้าเยอะทำไมไม่อ้วนแล้วคะ
หัวเมียของใหญ่
ทำไมคนเลี้ยงถึงอ้วน
หมูก็อ้วน
ไปแอบกินอาหารหมูหรือเปล่า
จ้ามาเลย
หนูแอบไปกินอาหารหมูหรือเปล่าไหนแม่บอลกินข้าว
ข้าว
ลาบหมูนี่
กินนะ
มาเถอะ
แม่กินจะกี่
แม่อินจะกี่
แม่กินลาบหมู
กินหมูจะคำจริงอ่ะ
กินหมูจะคำได้กินตัว
สวัสดีค่ะ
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 แม่บอลตกใจถึงกลางหมู
กลางหมู
เลย
ถึงกลางหมูเนี่ย
สวัสดีจ้า
เดินมาไม่รู้นี่จะมาทาย
จ้า
แม่บอลโต๊ะกระจายสิ่งหมูเลยจ้ะ
กินไม่ทำแบบว่าเนาะ
ทิ้งหมู
ชามน่ะ
เอาไหม
ตกปาก
กินข้าวยังน่ะ
กินแล้ว
โอ้
นี่ยังหลังมือมาใหม่ๆ
เรากินลาบปูด้วยกันไหม
อร่อยเนาะ ลาบปู
ตกใจบ้างยังไง
บอกว่า
ทำให้แม่บอลตื่นอีกอันนี้
บอกว่าถ่ายคลิปแม่บอลทิ้งกากหมูเลยเดี๋ยวจะนี่
ตกใจทิ้งกากหมู
วันนี้ก็ไปลุยงานบัตรกันนี่แหละจ้ะแม่บอลด่าไปกัน
กันมาทีหลังครับ อยู่ในโบสถ์ด่า
โอ้อ้าวนี่
เนี่ยแตนเต็มเลย
อ้าว
ตื่นแล้วแต่แล้ว
แตนยังมาก
โอ้ไปชูในโบสถ์เลยนี่
อาจารย์นั่นน่ะ เชิดน่ะ
โอ้
เอาไอ้ของดูดปูนไปดูด
โอ้โอ้
เล่นเลยนะอู้ไปช่วยดูดนะ
มากันคำนี่ มาก็พอดีมาขีบทานดีจังหวะใหม่ๆเลยได้มาขีบทานออกดับออกไป
ดูไม่ชอบกินอันนี้มัน
แม่เนาะพักน่ะเลย
โอ้ยพักกรอบดีดูดิบอนพักมันกรอบดี
เอา
อาจารย์หนูนี่ทำ
มัน
วันจันทร์วันนี้
เขาว่าจะเก็บวันอาทิตย์
วันจันทร์นั่นแหละได้เพราะเขาว่าชุดนี้ก็ชุดสุดท้ายแล้ววอนหมดเลย
ปิดเสียงนี่
ได้
ทำไปหาที่ดูก็จะได้
อืม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็มาดูวิธีการลาบปูของแม่ลีแล้วก็มานั่งกินข้าวกันนะจ๊ะพี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ยายบอลกันรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย